สวัสดีสบายดีครับเช้านี้ผมอยู่นี่นะครับตลาดเช้า อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ ปาลีบ่นี่แม่
ปลาลี่ปลาลี่
ปาลี
ปลาลี่ปลาดุกถุงละ100 ว่าซั่น
ปลาลีปลาตอน ถุงละ100
เออ
อ๋อได้หลายแห้ง เราขาย100
ถุงละ100บ่ครับปลาหยังปลาดุก
ปลาดุกปลาดุกปลาดุกน้อยบ้านเฮา
ปลาดุกหน่อยพอดีขนาดเลยว่าซ้ำผมมือ
ปลาดุกหน่อยปลาดุกหนา
แกงเส้นไม่ส้ม
พอดีอู
ปลาลงดี
แกงใส่หม้อ
ปลาลงที่
แกงเส้นหมู
อันนี้เลยกันคือกันบ่ครับปลาหยังโอ้โห
ปลาซ่อนปลาซ่อน
เออ ปลาคอตรงงามเลยอันนี้ปลาคอถุงละเท่าไหร่ครับ
ถุงละ100คือกันเนาะ
ปลาคอดิ
100คือกัน
ครับพ่อแม่พี่น้องโตพอดีขนาดเลย
มาครับมาหาเลาะเบิ่งแนวกินบ้านเฮาช่วงนี้สิปลาลี่ปลาตอนครับหลายแห้งพี่น้องเอ้ย คักแน่
เอาอยู่บ่คุณนายปลาดุก
บรรยากาศยามมื้อเช้า มาเลาะเบิ่งแนวกินแนวขายครับผักนางอ่างหญ้าก็หลายคือเก่า ปาติโท
ค่ะสวยๆค่ะ
สวยแล้วสิ7 โมง8 โมงละ คืองามเฮ็ดปวกอีหยังแม่
ปวกจิกจ้า
ปวกจิกปวกข้าวดอ
แมนค่ะ
เต็มตาบ่นี่ ผู้เดียวบ่หา
สองสามคนพุ่นละค่ะ
อุ้ย ขายจังได๋ล่ะหั่นแม่
จานละ100จ้า
จานละ100
แมน
เอาไปตะอ่อนซ้อนได้บ่นี่
ร้อยเดียวค่ะร้อย
จานละ100 บาทเห็ดปวกจิกงามๆครับพี่น้องเห็ดปวกจิกเห็ดปวกข้าวดอบ้านเฮานะ บานก็มีทุกระดับ ทั้งบานทั้งนม ทั้งจูมทั้งจี
50 บาทก็มีตัวนี้
มีเบิดโลดอุ้ยตัวนี้50 บาท จานละ50บ่นี่
ค่ะ
สวดจานโทโล <laughs> มาเบิ่งเห็ดปวกจานละ50 บาท จานละ50 บาทอุ้ยจะเป็นโพดจะเป็นโพเนาะ คักแน่ครับ
ท่านพ่อกินพักนึง
50 บาท50เพื่อร้อยตัวนี้แม่
ตัวนี้100ค่ะ
ร้อยโอ้คักแน่เลย จานละ50จานละ100เพราะซื้อแห้ง
อันนี้50ค่ะ
จักบาท
50 บาทจ้ะ
50 บาท
50 บาทค่ะ อันนี้100
แซ่บแซ่บ
ส้มปลาน้อยแต่ว่าหันหมอใหญ่อุ้ย ช่วงนี้ปลาซิวปลาอีหยังบุอุ้ยส้มปลาใหญ่ตัวนี้บ่แม่นส้มปลาน้อยแหมปลาคาบของ ส้มปลาขาบของครับโอ้คักแน่เลยพุ่น หม้อบักใหญ่ปรุงแล้วบ่นี่คือหอมแท้เนาะ ปรุงแล้วเรียบร้อย
บ่ได้ปลาหน่อยบ่
มีแต่ปลาใหญ่ครับปลาขาบของ
ปลาใหญ่
ใหญ่กว่าหมู่เด้อหั่นเนาะปลาขาบของเว้ย กำลังมาก็มีกำลังปูกำลังยายออกมีหยังเนาะเห็ดปวกบ่นี่ บ่เราวะ ผักกะแยง กำลังมาบ่แม่ค้า แม่ค้าคนสวย เกือบ8 โมงกันเรามา <laughs> ผักกะแยงบักบวบโอ้คู่กันเลยพี่น้องแย่งปลาหน้าเนาะ แย่งปลาลงลีแกงใส่บักบวบ ตลาดเช้าปทุมราชวงศาได้ครับทุกเช้าวันจันทร์ครับส่วนทางพี่จะเป็นเบี้ยผัก เบี้ยผักต้นผัก มีเบิดสุอย่างเลยพี่น้อง
ผมว่าปลูกแวะมาทั้งทีได้ครับซอยนี้
ซอยนี่ซอยมักปลูกซอยดูซอยมัน
ซอยกินก็มีค่ะแนวกินก็มีสีดากล้วยหอมทองมีเบิดค่ะ
<laughs> ซอยกินก็มี อันนี้ตัวอย่างวะนี่มะเขือแนวนี้ไหม
แม่นค่ะ
ตัวอย่าง มะเขือเนียนเนาะนี่เนาะเขือเนียนมะเขือคืน บรรยากาศยามมื้อเช้าสีสันบรรยากาศอยู่ตลาด อำนาจเจริญพี่น้อง
เราไปเลี้ยงลูกด้วยน่ะ
ออนซ่อนบักพริกเล่าซะบ่
งามอีหลี
นี่เราเอามาให้เบิ่ง
เอาพ่อตาแล้วเขากล่อง
บ่ได้ปลาลีปลาตอนน้ำเขาเจ้าบ่ บ่ได้บ่พ่อ มันบ่ลงลีเขาแนวใด บ่ลง
แรกนี่ล่ะมันสิลงพอ
มื้อแลงนี่แหละ
อยู่นี่ตก
มันสิมาแห้งอยู่บ่มื้อแลงนั่น
มื้อแลง
แรกนี่ล่ะตกแห้งอยู่นะ
เขาว่าบ่ อันเขาว่านี่บ่เชื่อ
นี่เขาทั้งหลังผมนี่แหละว่ะ
คันเขานี่มันบ่อยากเชื่อปานใดเขานั่น
เข้าว่ามันจังแม่น
เขาทั้งหลังผมแล้วว่ะ
เขาว่านี่สิถูกอยู่
ทางนี้มันเห็ดงามๆครับนี่เบิ่ง แนวปลูกแนวขายพุ่นครับผู้ใดมักปลูกมัก ปลูกเองกินเองอะนะปลูกเองกินเองครับมีผักแพรวมี ต้นบักพริกผักหอม หอมหยังผักแป้นก็มีตัวนี้เนาะผักแป้นเนาะแม่เนาะ ผักแป้นผักบัว
ถอยหลังก่อน ถอยหลังก่อน
ขนมหม้อแกง ขนมเปียกปูนโบราณ โอ้แต่แซ่บเอาให้จักซาวแหน่เท่าใดอีแม่นี่
ห่อละ10 บาท
10 บาทบ่นี่
จ้า
เอาตัวนี้นำเป็นแต่แซ่บอันนี้เขาเอิ้นหยังหม้อแกงเนาะ
หม้อแกงจ้ะ
หม้อแกงอันนี้
เปียกปูน
เปียกปูน
อันนี้สังขยาหมกละ5
ขนมโบราณ แม่ค้าขายมาจักปีแล้ว
หลายล่ะ
หลายล่ะ
ตั้งแต่ตลาดในอันนี้แต่นี่เป็น
ตั้งแต่บ่ทันได้มีครอบครัวพุ่นบ่
แม่น ขอบคุณค่ะ
<laughs> แม่นแล้วว่ะ
หามาแต่พุ่นแหละ
ขายมาแต่ดนๆ
ตั้งแต่เขาโรงเรียนนี่พุ่นล่ะ
แต่เข้าโรงเรียนพุ่นน่ะโอ้ยผมบ่ทันได้เกิดดอกซะ อีแม่ห่อหยังห่อสังขยาบ่อุ้ยคือเป็นแต่แซ่บแท้ตัวนั้น
มุกละ5 บาท
มุกละ5
คู่ละ10นี่ดิ
คู่ละ10 บาท แม่เราว่าเอาให้แน่จะคู่ว่าซั่นเอาซะ เอาอีกได้แม่ เหนียวนี่คู่นึงนี่ ข้าวหยังเกาะ
เราไม่น่าปัง
ข้าวไม่หน้าปัง เอาแม่เอาใส่กันนี่แม่5 บาทจะเป็นละเฮ็ดเป็นแต่หัก บ่แม่นขาย5 บาทมาแต่เฮิงบันไดน้อนี่เนาะ แต่ใดมา ผมเฮาก็พอ สังขยา5 บาทครับ อยากกินขนมแสบของหวานแสบมาตลาด ปทุมราชวงศาขายทุกเสาร์วันจันทร์บ่ อุ้ยอันนี้อีหยังอีแม่ข้าวเปียกบ่ข้าวเปียกคือก๋วยจั๊บ
ขายจ้ะวัน
วันธรรมดาขายอยู่ไส ขายอยู่นี่อยู่ตลาดสดนี่เนาะ ขายยามเช้ายามแลงบาดนี้วันธรรมดา ขายแต่ยามมื้อเช้า
ยังมาแรงจะมี
แนวแซ่บ ตลาดปทุมราชครับมื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้ว <laughs> โอ้ยเบิ่งอีแม่แล้วห่อแหน่เด้อจักหน่อย ให้ลูกเบิ่งนำแหน่
เออ
นี่บ่
นี่
ห่อนำก็บ่ทันบ่เนี่ย
พอ ก็พอได้ขาย่
สังขยาห อใบตอง
ท่านที่ขึ้น
ออดซ่อนราคาห่อละ5 บาท
ท่านที่ขึ้นราคาก็คือเห็นผู้บ่มีเงิน
<laughs>
คือเห็นทุกข์คือเฮานี่
ครับ
บ่มีเงินซื้อเพราะว่าอยากแน่เพราะว่า ก็เฮ็ดให้เขาเจ้าเนาะ
ก็เลยขาย5 บาท
ขาย5 บาทได้หน่อยก็ยามัน
โอ้คักหลายอีแม่ ครับผม
บ่หลาย
มันเป็ดธรรมดามันคือเป็ด ลูกเป็ด ลูกเป็ด <laughs> มันได้อยากได้ซะบ่ ตัวเบาหน่อย
มีอยู่
ตัวเท่าไหร่แม่
เลี้ยงไว้หลายตัว
ตัวละ170 บาท ซื้อไปเลี้ยงไปปล่อยไว้น้องสาบ่
มีอยู่มีหลายเลย
มีบางหลายเลย มันสีเหลือบ่มันก็บินไปเรื่อยแล้ว
ไอ้ก็ตัวนี้
<laughs> โอ้ย เออนกเจ้าบินเจอเจิดนี้คือว่าแล้วป๊าดตีโท เห็ดปวกงามๆครับเห็ดปวกจิกเห็ดปวกข้าวดอครับออกแล้วเด้อพุ่นดอกจูมดอกจีดอกงามครับโอ้ ทางนี้จิปวมบ้านเฮาบ่แนวนี้
ได้จะกินปลาแข็ง
5 บาทนะครับหลายๆพี่น้อง
40 บาทหลาย เอาน้ำใส่แถมเลยอีก
มาใหม่ๆ
น้ำใส่
กุ้งก็มีปลาซิวก็มี บักหอยก็มีโอ้มีสุดแนวเลย ขี้เหงื่อก็หลาย <laughs> ห่วยบ่นี่แม่ห่วยบ่แม่
ตัวใหญ่
ห่วยบ่
นี่
ขี้เหงื่อก็หลายกุ้งก็มีเบิดสุแนวเลยผลปลาน้อยปลาใหญ่ครับ
ลงนี้ลูก
เรากำลังเลือกอยู่
ข่อยที่ดอกข่อยซื้อน้ำ
ฤดูกาลนี่ก็สิเป็นแนวนี้แหละพี่น้องฤดูกาล ของปลาลีปลาต้อนครับเพิ่นซื้อ ผู้มีก็บ่ได้ซื้อผู้บ่มีก็ซื้อเอาเบิดคู่บ่พี่พ่อ
เอาเบิดคู่เนอะ
เอาเบิดคู่เลย
นี่เด็กพ่อคือออกไปถึงเขา
คักแน่เราเหมาเบิดแล้ว <laughs> เบิดแล้วเพิ่นเหมาแล้วพุ่นโอ้ยพ่อ
ยังอีกเพราะว่าเอา
พุ่น เออ ญาติกันละบาด
เพราะว่าบ่กินดอกปลาเข็งบ่มีแขวเพราะว่า
<laughs>
บ่มีปัญญาเฮ็ดกินบ่ต้องใจ
พูด ปลาซิ่วปลาเข็งปลาคอหน่อย ปลาลีปลาตอนพี่น้องโอ้คักแน่ครับ ก็สิมีหมกมีหยังพุ่นหมกปลาซิ่วได้นี่ข้าเบิ่งก็ได้ หมกปลาซิ่วหมกปลาคอไปซั่นนะ นี่ก็หมกปลาซิ่วอีกแล้วนี่ปลาดิโท
ปลาซิวนี่
หมกปลาซิ่วหมกปลาเข็งน้อย
เอาบักเกลือสดๆนี่
ผู้เพิ่นปลาลงลี ลงลีลงตอนอยู่เฮือนน่ะก็จะไม่ขี้ข้านเลือกขี้เหงื่อ
เนี่ยนะเพื่อนอันนั้นอยู่หน้าเนาะ
<laughs> ครับ มักมี่
อีหยังล่ะนี่ เบิ่งตลาด
บรรยากาศตลาดเช้าทางปทุมราชวงศาครับจังหวัดอำนาจเจริญทุกเช้าวันจันทร์มาหาเบิ่งของกินของขาย
มาล้อมหยอมแหยมมาล้อมหยอมแหยม
อาหารตามฤดูกาล ขายผู้เดียวก็ขายนะแม่เนาะ
โอ้ยเฮาหลบมาจากเบ้าล่ะ
เขาเจ้าบ่มา
เดี๋ยวผู้ใดนอบ่าโอ้อีนางขายสีใส่
เขาเจ้าย่านฝน ครับ
แม่ก็เห็นเจ้าอยู่ในวัดสันปทุมราชวัดสัน
ผู้งามๆเขาจะว่าบ่
ก็เห็นอยู่ในเฟซนั่นแหละ
ครับ <laughs> พาเราเบิ่งตลาดจังหน่อยหนึงครับปลาอย่างโน้นนี่ปลาใหญ่ นี่ก็ลงลีคือกันบ่ โอ้มันสิเอาอยู่บ่เขาลีปะนี่ปลาหยังครับ ปลาบึก น้ำโขงคือน้ำหยัง น้ำซี ปลาบึกน้ำชีครับโอ้ติโท มาไกลจ้ะนี่ช่วงนี้ก็ปลาครับหลายแน่ก็สิปลาไปไสก็สิมีแต่ปลาได้อพี่น้องนะ ปลาครับกินปลาธรรมชาติครับบ่แม่นปลาเลี้ยงเด้ ปลาธรรมชาติ โอ้เห็ดปวกเรา ขายคือบ่ขายเนาะใส่ถุงนี่เนาะ พึ่งมาโอ้ย เห็ดปวกข้าวดอกับเห็ดปวกจิก งามคักงามแน่
ในกระตาก็มีได้อค่ะ สนใจบ่ค่ะ
ในกระตาก็มี
มันเฒ่าเหรอ
มัน
เฒ่า
เฒ่าดอกมันฝนตกห้ำมันน่ะคือเห็ด
มันหนาแดงแล้วมันเฒ่า
อีหลีเด้ ฝนตกแล้วคือเห็ดเฒ่ามันกระบานใหม่ๆนี่แหละมันหักคือเห็ดเฒ่ามันฝนตก
มันเฒ่าแล้วล่ะวะ คำว่าเฒ่าเว้าค่อยๆก็เจ็บขึ้นแล้วว่าเด้เอ๊ะจิโธ กำลังเทกำลังสะกำลังยายพูด งามๆเลย
ปลาร้านัวเด้อค่ะ
บ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่เฮาก็มาแต่ป่าอีหลีบ่นี่ บ่แม่ โอ้เพิ่นมาสวย เห็ดปวกสีเห็ดปวกข้าวดอครับพี่น้อง ฤดูกาลนี่โอ้อาหารตามฤดูกาลบ้านเฮาเปลี่ยนแล้วเด้อครับ ปูปลาหน้าน้ำปลาลีเฮาก็ลงลีคือได้ปลาแดกไว้ทาง <laughs> เฮ็ดไว้โดนแล้วแล้ววะเฮ็ดไว้เป็นปีแล้ว
ค่ะ
ปลาคอปลาดุกครับปลาคอปลาดุกอู้หลายแฮง หลายแหน่อีหลีก็สิเป็นเห็ดปวกมื้อนี้ครับโอ้ยอ่อนซ้อนเห็ดปวกนำเพิ่นอยู่ ผู้เพิ่นไปหาได้นะครับผู้เพิ่นไปหาบ่ได้คือจั่งผมนี่ก็สิซื้อกินนั่นล่ะเดี๋ยวก็สิเลาะเบิ่งซะก่อนโอ้ยพ่อน้ำคือท่วมเจ้าพ่อ
ท่วมน้ำท่วมน้ำท่วม
ใส่เกือบบดอย่างดีน้ำท่วมแล้ว <laughs>
ถ้ามาตลาดนี่ต้องเตรียมพร้อมเด้
ในปลาดีปลาตอนน้ำเขาเจ้าวะ
บ่ ใส่แต่ปลา
บ่
ปลากระมัง
ได้ปลากะละมัง <laughs> หาเสือน้ำตลาดเนาะ
แม่น
หัวใหญ่บ่
เป็นหยังหอมใหญ่นะ
โอ้สมพักแล้วมีเป็นกะละมังเลย สมพักบักเขียบ บักทั่วอีหยังน้อแนวนี่
ทั่วปีจ้า
ทั่วปีมัดเท่าใดแม่
จ้า มาละ10 บาทค่ะ
มัดละ10บักทั่วปี หาเงินก่อนเด้อ
ทั่วปีทั่วปีทั่วเดือน
เอามัดหนึ่ง
บ่ผู้ไปซื้อของไปนำผู้ไปเสื้อ
ตำแสบตัวนี่
ตำแซ่บค่ะ
ทั่วปี
แซ่บบ่เห็น
สิซื้อแต่บักทั่วเนี่ยล่ะบ่นี่ อันปลาซิวกับปลาเค็งนี่จะแม่นหลาย
เออ ไปตำก็บักขาวไปอันตำก็หมกปลา
ครับ กินกับอูปลามุกปลาจะแม่นหลาย เห็นแต่บักทั่วก็สิซื้อแต่บักทั่วแหละมื้อนี้ เท่าใดแล้วแม่นี่
ละ10ค่ะ
ทั่วหยังนี่
ตัวไล่
ตำแซ่บอยู่บ่ บ่ มาจักบาท
10ครับ
เอาเบิดนี่
โอ้ครับ ถึงมาแน่ถึงไงไม่แน่
แล้วคันว่าตำแซ่บ
แซ่บอยู่ด้วยครับ
คันเราว่าตำบ่แซ่บผมก็สิเอามัดหนึ่ง
ตำแซ่บ ผมคุยไว้
ผักหยังผักขาดเนาะอีพ่อเนาะ โอ้ยบ่มีน้องงัวเนาะ
อ้อมเรื่องหอย
อ้อมใส่หอยก็แซ่บบ่
โอ้ยสุดยอด
ผมละว่ารอหาน้องงัวเอาเบิดครับเอาเบิดนั่น
เอาเบิดบ่ลูกเอาเบิดบ่ ครับขอบใจเลย
นั่นแหละ บ่น้องหนึ่ง
นี่
80ค่ะ
เช้าๆครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนจักหน่อยหนึ่งบรรยากาศทาง ปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับตลาดเช้าทุกวันจันทร์นะพี่น้องเช้ามื้อนี้ก็อู้ยหลายแนวครับหลายแนวหลายอย่างหลายๆแนวก็สิเป็นเห็ดเป็น เห็ดเป็นหอนไปซั่นล่ะไปปลาลีปลาตอนก็สิหลายจักหน่อยหนึ่งเด้อครับช่วงฤดูกาลนี้ครับคนก็สิกินปลาลีหลาย ปลาลีปลาลงลีลงตอนปลาดุกปลาเค็งปลาโอ้หลายแนวหลายอย่าง